ใช่ว่าไม่สำคัญ โอ้โห
โอ้ศอกครับมา
ดู
โอกาสเล่นของหนักๆครับสายลมครับโอ้ศอก
โอ้โห
เอาซุปเปอร์อาร์มพยายามขวางไว้ ขวางเอาแย่ครับกิติศักดิ์สิงห์แก้วครับ
เอาละครับ สัญญาณเตือนมาแล้วครับซุปเปอร์อาร์ม
เอาแล้ว
ต้องระวังศอกด้วยครับ ขอบคุณดรนราจันทราภรณ์ ดูแลผู้บรรยายอย่างดีเลย
นี่เหรียญทองกีฬากองทัพบกนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ปีสามเจ็ดนี่ชนะเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะ
โอ้ เคยชนะเจริญทองมาแล้วด้วย
นี่นัดชิงเหรียญทองครับไม่ธรรมดาครับ
มวยสากลสมัครเล่นว่างั้นเถอะ อาจารย์นราจันทราภรณ์ เป็นโค้ชเป็นโค้ชนักกีฬาด้วยนะเนี่ย
โค้ชทีมชาติไทยเลยครับ
เออ
เหรียญทองกีฬา อาเซียนเกม ดูว่ายกสองครับ ยกแรกนี่ส่งสัญญาณแล้วนะพี่อุทิศนะ
เออ
เล่นกันเจ็บๆอาวุธแต่ละดอกนี่แม่ล้วนหวังผลครับ ดูว่ายกสองครับ
ซุปเปอร์อาร์มวันนี้ไว้ผมยาวนะครับมา ขยับมาครับ พูดถึงศีขรภูมิก็เลยสำโรงทาบไปนะครับ สำโรงทาบเป็นบ้านของบัวขาวใช่ไหมลุงบุตร ลุงบุตรไปบรรยายมาแล้วนี่มา
ไปขึ้นบ้านใหม่บัวขาวมาแล้ว
เออ
ไปปะทะกับหมอปิ่นมาแล้ว โอ้โห แทงสูงหักเลยครับสายลม
โอ้แกรอจังหวะอยู่แล้วนะครับ จะโยกจะแทงนี่แกเทก่อนเลยครับ สายลมศิษย์ครูน้อย ดูครับเข่าซ้าย เอาละครับ ซุปเปอร์อาร์มครับคุณมีเข่าผมก็มี
โอ้ซ้ายมาขวาคืนครับ
เอ้าคุณมีแข้งผมก็มีแข้ง
มาแล้ว โอ้เล่นกันหนักๆจริงๆครับแฟนๆอย่างกับพริบตาครับคู่นี้
เออ อย่าลืมว่า ซุปเปอร์อาร์มนี่ หมัดนี่สั่งได้เหมือนกันนะครับนี่ปล่อยหล่นมาหลายรายแล้วนะครับ
ก็ถือว่าจอมพลิกล็อกครับซุปเปอร์อาร์ม
เออ วันนี้จะพลิกไม่พลิกครับมาตามกันต่อครับ ถีบ ลูกลูกถีบนี่ใช้ได้เลยนะครับ สายลมศิษย์ครูน้อย ดูแข้งขวาแล้วก็ขวางเอาไว้ อาจารย์กิตติศักดิ์ ศรีแก้วอ่า ตอนนี้ชุดเพชรพนมรุ้งนะครับ ชื่อเพราะเหลือเกินเพชรพนมรุ้ง
ต้นตำรับเพลงโหนะพี่อุทิศนะ
เออ
เพชรพนมรุ้ง
เพชรโอ้ย เพลงสมัยเก่านะครับ
เออ
ยุคเก้ายุคแปดศูนย์นะ ต่อครับ ยกสามครับของจริงต้องเห็นแหละครับยกนี้ ไม่มีเหยาะแยะแล้วนะครับ โอ้แข้งขวา สายลม
ฝั่งแดงก็มีทั้งพ่อใหญ่ทองลาครับให้กำลังใจซุปเปอร์อาร์ม
จะเข้าไปเตะแกถีบก่อนเลยครับ ถีบอีกทีนึง
ใหญ่ทองลาพอใจ อ้าว ดูว่าจบแบบไหนคู่นี้ครับ อาวุธหนักแรงครับโอ้โหหมัดมาครับยัดซ้าย
โอ้โห ต้องยอมรับนะครับ
สายลมครับซุปเปอร์อาร์มขวายัดซ้าย
โอ้ ยเอาละครับ
โอ
ซุปเปอร์อาร์ม้จะเข้าไปทำเขาโดนก่อนครับ แล้วจบเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้ได้แผลด้วย
โอ้นี่ครับ
โอ้ต้องบอกว่าเร็วมากเลยครับ
โอ้
โอ้
อ่ะ
ต้องบอกว่าพลาดนิดเดียวครับ
อ่ะขอโทษกันเลยขอโทษกัน ชูมือครับนี่